มาครับต่อกัน อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็แม่แม่ให้มา ตอนนั้นแม่ผมมา ทำอะไรแม่แม่ให้มา ก็ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะเดี๋ยวคอยดู ดูกันทีอันนี้เป็น หลวงพ่อคูณครับ บ้านนี้อยู่แล้วรวยนะครับ อันนี้อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น อ๋ออันนี้นี่เป็น พระกิ่งรุ่งมหาเศรษฐีสมเด็จพุทธาจารย์โต อันนี้น่าจะอยู่ที่ หลวงพ่อ อะไรนะที่อยู่ศรี อ่าศรีสะเกษหรือว่าอะไรนะ จำไม่ได้แล้วหลวงพ่อ พอดีไปแถวนั้นก็เลยถ่ายให้หน่อยครับพระกิ่ง อันนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร จะเป็น เออนี่พระ ปู่หลิว ปู่หลิวครับปู่หลิว นอกนั้นก็ไม่น่าจะเอ๊ะอะไร มีพระด้วยเหรอเนี่ย ผ้าอะไร มาดูกันเนาะผ้าอะไรเนี่ยจากสมเด็จว่า อ๋อ พระพุทธชินราชครับอันนี้เป็นพระพุทธชินราช เนี่ยครับผม พุทธชินราชตรงนี้ อ๋อ พระผงครับ พระผงส่วนมากพระผงกับพระ พระผงนี่ก็โอเคอยู่ผมชอบเพราะว่ามวลสารอะไรก็จะเยอะมวลโอ้นี่ไง เจอแล้วครับเนี่ย เลดหลวงปู่ศิลาเนี่ย เลดข้อมือรุ่นรวยล้านล้านอะไรเนี่ย นี่ ครับผม เจอแล้วครับเจอแล้ว นี่ หลวงปู่ศิลา รวยล้านล้าน นี่ครับ หลวงปู่มหาศิลาศรีจันโตสมัครเกต รวยล้านล้านครับผมรวยล้านล้าน นี่ ครับผมนี่ท่านเป็นเกจิดังมากเลยนะครับตอนเนี้ย โอ้ผมหาอยู่นะ หาไม่เจอ แต่อันนี้โอเคครับมาแล้วทีนี้สวยเลย สวยสวย อันนี้ก็ ไม่มีอะไรครับเป็น เวลาไปงานบวชงานอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็โปรยทานโปรยอย่างนี้ก็มีมาก็ไม่กล้าทิ้งไม่กล้าแกะ ก็เลยเออเอาไว้แค่นี้ อยู่ประมาณนี้ นี้ไม่มีอะไรแล้วมั้ง อืมไม่มีโอเค นี่ก่อนต่อไปครับต่อไป ต่อไปเป็นอ๋อนี่โอเค พระ นี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรครับเป็นพระใหม่พระใหม่ทั้งนั้นเลยครับ พระใหม่ พระใหม่ ที่ได้มา โอ้นี่นี่อันนี้ต้องเป็นอันนี้ น้ำวัน อันนี้เป็นน้ำมันเทพเขาพริกอันนี้อยู่ อ่า อะไรนะ สระบุรีอยู่แถวแถว เนี่ยครับแถวแถวคลองไผ่เนี่ยพระมันจะมี วัดอยู่ข้างบนเขานั้นน่ะมองลงมาเห็นลำตะคองเห็นอะไรเงี้ยโคราชนี่แหละเออไม่ใช่ไม่ใช่สระบุรีโคราชนี่ครับ ขึ้นไปทำบุญตรงนั้นแล้วก็อาจารย์ท่านก็ ให้ผมบูชาผมก็บูชามา เนี่ย เนี่ย เมตตามหานิยมน้ำมันว่านมหาเทพเออเขาพริกเขาพริกเนี่ย น้ำมันว่านเขาน้ำมันว่านมหาเทพเขาพริกนะครับผม นี่ ครับ ชอบทำบุญเนี่ย ไปทำวัดโน่นวัดนี่ก็ทำบุญนั่นทำบุญนี่แล้วก็บูชา วัตถุมงคลเพื่อสมทบทุนสร้างนั่นสร้างนี่เป็นปัจจัยถวายปัจจัยให้กับวัดอะไรอันนี้ก็เป็นพระที่บ้านผมเองครับ หลวงปู่อุปลีหลวงปู่อุปลีครับ อันนี้ท่านพ่อลีนะครับผม อยู่ที่วัดอันนี้เอง วัดอโศการามนะครับผม แล้วก็ อีกอันนึงเออมันจะมี เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่ น่าจะอยู่ที่เลยนี่แหละครับเนี่ยเหรียญเนี่ย อันนี้ ลูกศิษย์ลูกศิษย์ท่านเยอะมากเลยนะครับเนี่ยลูกศิษย์ท่านแบบมาหานี่แบบช่วงนั้น โควิดมั้งขึ้นไปไม่ทันเท่าไหร่ลูกศิษย์ท่านเยอะมากนะ ท่านก็เลยให้ให้เหรียญอันนี้ผมมา มหากฐินอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าชื่อหลวงพ่ออะไร ลูกศิษย์ท่านท่านเยอะจริงๆอยู่ที่เลยครับเนี่ยอยู่ที่เลย นี่ครับผม แถววังสะพุงนี่แหละมั้งรอยต่อระหว่างวังสะพุงอ่ะแถวนี้ นี่ครับผม นี่ก็ให้ดูให้ชมกันเฉยๆนะครับไม่ได้มี อันนี้ก็ นี่หลวงพ่อน้อยบอก ไม่มีนะเป็นพระใหม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่มี อ๋อนี้เป็นหลวงปู่หมุนครับ ครับหลวงปู่หมุนเป็นพระใหม่ครับเนี่ย ดวงเศรษฐี ที่ สระแก้ว โอ้นี่นี่เป็นพระสมเด็จ สมเด็จ นะครับ นี่นะครับพระสมเด็จ รุ่นไข่ปลา อ๋อนี่ก็จะเป็น อันนี้สมเด็จอีกอันหนึ่งนี่จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อหลวงพ่อแพรถ้าผมจำไม่ผิด ครับหลวงพ่อแพร มีอีกมีอีกมีอีกมีอะไรกันนะอ๋อเดี๋ยวหลวงพ่อทวด อันนี้วัดห้วยมงคลทุกคนต้องมีที่ไปวัดห้วยมงคลพระของขวัญเป็นอะไรเงี้ยน่าจะมีกัน อันนี้เป็น พระ สมเด็จกสิณไฟหลวงปู่สวงนี้แบบ ปลุกเสกกสิณไฟให้นะครับแล้วก็มีร้อยแปดคณาจารย์ นี่ครับเนื้อผงเนื้อว่านอะไรเงี้ยเยอะหมดเลย ดูนะครับเนี่ย สวยนะครับองค์นี้แล้วก็ ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ เยอะมีหลวงปู่หมุนหลวงปู่สวงบอกปลุกเสกด้วยนะครับแต่ว่า หลวงหลวงหลวงปู่หงหลวงปู่หมุนแต่หลวงปู่สวงผมผมไม่แน่ใจว่าท่านได้ไปนี่ แต่ว่าแต่ว่ากสิณไฟแต่ว่าไม่ได้ไปร่วมพิธีหรือว่าอะไรเงี้ย นี่พูดตามที่รู้นะครับ <laughs> พูดตามที่รู้อันนี้นะครับ ที่ระลึกมหาพุทธาภิเษกรุ่นพิเศษวัดถ้ำเอ่อวัดถ้ำสับพงครับ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม พร้อมตลับเลยนะ